ใบโบกใบบัว บทที่ 5 ไปโรงเรียน สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาพบกันในรอบของอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ หลังจากที่นักเรียนได้อ่านเนื้อเรื่องเรื่องไปโรงเรียนแล้ว เราได้สะกดคำ ได้อ่านคำ แล้วก็ได้เรียนรู้ความหมายแล้วว่าตัวละครมีใครบ้าง ใครไปโรงเรียน เด็กๆจำกันได้ใช่ไหมคะ ว่าใครไปโรงเรียนกันบ้าง ทั้งภูผาและลูกช้างใช่ไหมที่ต้องไปโรงเรียน ดังนั้นนะคะวันนี้เรามาเรียนในเรื่องของอธิบายเพิ่มเติมความรู้ ซึ่งเด็กๆจะต้องเรียนรู้ถึงเรื่องของพยัญชนะและสระนะคะ พร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันค่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ ฉอชิงอ่านว่าฉอ ถอฐานอ่านว่าถอ ถอถุงอ่านว่าถอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤาษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ เด็กๆจะสังเกตไหมคะว่าวันนี้ตัวพยัญชนะจะอยู่ในเฉดสีฟ้า เห็นไหมคะ และทุกตัวจะเป็นพื้นเสียง เสียงอะไรคะ เราจะลองผันแค่2ตัวแรกคือเสียงขอก่อนนะคะ เสียงขอ มีเสียงขอซ้ำกัน เราจะผันอยู่ที่เสียงขอและเสียงฉอนะคะ เด็กๆ เรามาลองที่เสียงขอพร้อมกันค่ะ เด็กๆเอามือขึ้นมานะคะ เราจะเริ่มที่เสียงสามัญเอกโทตรีจัตวา อยู่ในนิ้วมือทั้ง5นิ้วของเรานะคะ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา พร้อมนะคะ เราจะผันเสียงขอค่ะ คอ คอ ข้อ ค้อ ขอ เห็นไหมคะ ขอจะลงอยู่ที่นิ้วก้อยคือเสียงจัตวา อ่ะ เราไปอีกตัวหนึ่ง เอาเสียงฉอนะคะ พร้อมกันค่ะ ชอ ชอ ช่อ ช้อ ฉอ ชอก็อยู่ที่เสียงจัตวาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกตัวที่เป็นพยัญชนะที่อยู่บนเฉดสีฟ้าจะมีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา และทุกตัวที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา เวลาผันเราจะนำเสียงคู่ที่เป็นเสียงสามัญมาช่วย เช่น ฉอเราจะใช้ชอเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ ตัวนี้พื้นเสียงที่เป็นเสียงจัตวาเราเรียกว่าอักษรสูงค่ะ อักษรสูงเมื่อเวลานำมาผันเราจะใช้อักษรต่ำคู่เข้ามาช่วย ซึ่งเป็นเสียงคู่นะคะ เด็กๆพอจะนึกภาพกันออกใช่ไหม ต่อไปเรามาดูเรื่องของอ่านเขียนสระนะคะ วันนี้เรามาเจอสระอะไรมาดูกัน อ่านเขียนสระ สระอือ อ่านว่าอือ คุณครูขออธิบายสระอือนะคะ สระอือเกิดจากพินอิบวกฟันหนู เด็กๆรู้จักฟันหนูไหม ฟันหนูเหมือนฟันกระต่ายเลยมีกี่ซี่คะ มี2ซี่ เมื่อพินอิมารวมกันกับฟันหนู จึงเป็นสระอือ แต่สระอือสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ตัวอ ตัวอคือ ไม่ใช่พยัญชนะนะคะ ในที่นี้ตัวอคือสระ สระเรียกว่าตัวอ ตัวอนี้เราจะอยู่เคียงข้างกับสระอือทุกครั้ง หากว่ามันไม่มีตัวสะกด แต่ถ้ามีตัวสะกดตัวอก็จะต้องย้ายที่อยู่ไม่ได้ค่ะ จะต้องเอาตัวอื่นเข้ามาอยู่แทนตัวอนะคะ เรามาดูกัน เดี๋ยวเราจะมาสะกดตัวอกันว่ามีตัวอะไรบ้าง นักเรียนลองนึกในใจนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่นักเรียนอยากบอกคุณครู เราจะมาเรียนรู้สระอือกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรามาอ่านแจกลูกกันค่ะ ก่อนที่อ่านแจกลูก คุณครูทำความเข้าใจกับนักเรียนที่เราจะเจอสระ ในหน้านี้เราจะเจอสระ4ตัว คือสระอา สระอี สระอือ และสระอู ทุกตัวล้วนแต่เป็นเสียงยาวค่ะ ออกเสียงตามครูนะคะ อา อือ ขอโทษค่ะ อี อือ อู เห็นไหมคะ เด็กๆจะเห็นว่า สระอาคือสระ ที่ตามหลัง พยัญชนะ เราเรียกว่า ลากข้างนะคะ เราจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะอยู่ตลอดไป ไม่มาอยู่ข้างหน้าหรือไม่อยู่ข้างบนนะคะ ส่วนเรามาเจอสระตัวที่2คือสระอี สระอีจะถูกเขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะ ต่อไปสระอือ สระอือก็จะถูกเขียนทั้งด้านบนและด้านข้าง เห็นไหมคะ จะอยู่เขียนด้านบนพยัญชนะและด้านข้างพยัญชนะ ต่อไปสระที่เราเขียนใต้พยัญชนะ คือสระ อู สระอูนะคะ อันนี้เราเขียนข้างใต้พยัญชนะ เราจะเริ่มที่ อักษรใดคะ ที่มีเสียงพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา อักษรสูง เราจะนำอักษรสูง มา รวมกับ สระที่เรากำหนดไว้4ตัว พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ขอไข่สระอา อ่านว่าขออาขาชอชิงสระอา อ่านว่าชออาฉา ถอถุงสระอา อ่านว่าถออาถา เด็กๆอย่าลืมนำนิ้วไปชี้ด้วยนะคะ พอพึ่งสระอา อ่านว่าผออาผา ฝอฝาสระอา อ่านว่าฝออาฝา สอเสือสระอา อ่านว่าสออาสา ต่อไปเราจะนำอักษรสูงไปรวมกับ ไปผสมรวมกับสระอีนะคะ ขอไข่สระอี อ่านว่าขออีขีชอชิงสระอี อ่านว่าชออีฉี ถอถุงสระอี อ่านว่าถออีถี ผอพึ่งสระอี อ่านว่าพออีผี ฝอฝาสระอี อ่านว่าฝออีฝี สอเสือสระอี อ่านว่าสออีสี ต่อไป เราจะนำอักษรสูง ไปผสมกับสระอือค่ะ ขอไข่สระอือ อ่านว่าขออือขือชอชิงสระอือ อ่านว่าชออือฉือ ถอถุงสระอือ อ่านว่าถออือถือ พอพึ่งสระอือ อ่านว่าผออือผือ ฝอฝาสระอือ อ่านว่าฝออือฝือ สอเสือสระอือ อ่านว่าสออือสือ ต่อไป เราจะนำอักษรสูงไปผสมกับ สระอูค่ะ ขอไข่สระอูอ่านว่าขออูขูชอชิงสระอูอ่านว่าชออูฉูถอถุงสระอูอ่านว่าถออูถูผอผึ้งสระอูอ่านว่าผออูผูฝอฝาสระอูอ่านว่าฝออูฝูสอเสือสระอูอ่านว่าสออูสู เราอ่านหน้านี้กันแล้วเราไปต่อกันอีกหนึ่งหน้านะคะในเรื่องของการอ่านแจกลูกสระ หน้านี้เรามาเจอสระทั้งหมดอีก5ตัว สระนั้นจะเป็นสระเสียงยังไงนะดูกันนะคะ ตัวแรกสระเอ ออกเสียงพร้อมกับครูค่ะเอ ตัวที่สองนะคะ แอ แอ ตัวที่สาม โอ ออกเสียงตามคุณครู โอ ไอ ตัวนี้คือสระไอไม้มาลายนะคะ ออกเสียงไอ ตัวต่อไปตัวที่5ค่ะ สระไอไม้ม้วนออกเสียงไอ สระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มาลายออกเสียงไอ เราเรียกมันว่าสระเกินนะคะ ซึ่งมันจะมีเป็นลักษณะของเสียงสั้นติดอยู่ สระไอและสระไอ ไอไม้มาลายกับไอไม้ม้วนคุณครูเคยอธิบายไปแล้วว่าสระไอไม้ม้วนมีแค่20คำ คุณครูจะให้เด็กๆจำในโอกาสต่อๆไปนะคะ ในวันนี้เด็กๆจะสังเกตเห็นพยัญชนะต้นมีสีไม่เหมือนกันกอไก่บอใบไม้เป็นสีเขียว ทอถุงผอผึ้งสอเสือหอหีบเป็นสีฟ้า และคอควายกับมอม้าเป็นสีส้ม เด็กๆทายออกไหมว่าทำไมถึงแบ่งออกเป็น3สีค่ะ มีบางคนทายถูกนะคะ ที่เป็น3สีนั่นหมายความว่าเป็นอักษร3หมู่ อักษรแรกเราเรียกว่าอักษรกลางเป็นสีเขียวคือกอไก่และบอใบไม้ อักษรต่อมาบวกนิดนึงอักษรกลางมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญนะคะกบต่อไปถอผอสอหอทอถอทอทอถอเห็นไหมคะสอผอสอหอถอผอสอหอจะมีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา นั่นหมายความว่าเป็นอักษรสูงเมื่อสักครู่เราผ่านมาแล้ว ต่อไปคอมอคอมอ คอ ขอ ข้อ เคาะ ขอ เห็นไหมคะ คอ คอ คอควายออกเสียงคอ เป็นพื้นเสียงสามัญ ผันได้ไม่ครบทั้ง 5 เสียงนะคะ มันจึงเป็นอักษรต่ำค่ะ ต่อมา เรารู้แล้ว อันดับแรกเรานำอักษรทั้งหมดนี้ไปผสมกับสระทุกตัวค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะกอไก่สระเอ อ่านว่ากอเอเก อย่าลืมนำนิ้วมือไปชี้ด้วยค่ะ บอใบไม้สระเอ อ่านว่าบอเอเบ ทอถุงสระเอ อ่านว่าถอเอเถ พอพึ่งสระเอ อ่านว่าผอเอเพ สอเสือสระเอ อ่านว่าสอเอเส หอหีบสระเอ อ่านว่าหอเอเห คอควายสระเอ อ่านว่าคอเอเค มอม้าสระเอ อ่านว่ามอเอเม ต่อไปเราจะนำพยัญชนะไปผสมกับสระแอนะคะ สระแอมีไม้หน้า2ตัว ส่วนสระเอมีไม้หน้าเพียงแค่ตัวเดียว จะอยู่นำหน้าพยัญชนะเท่านั้นนะคะ พร้อมค่ะกอไก่สระแอ อ่านว่ากอแอแก บอใบไม้สระแอ อ่านว่าบอแอแบ ทอถุงสระแอ อ่านว่าถอแอแถ ผอพึ่งสระแอ อ่านว่าผอแอแผ สอเสือสระแอ อ่านว่าสอแอแส หอหีบสระแอ อ่านว่าหอแอแห คอควายสระแอ อ่านว่าคอแอแค มอม้าสระแอ อ่านว่ามอแอแม ตัวต่อไปค่ะ เราจะนำพยัญชนะทั้งหมดไปผสมกับสระโอค่ะ พร้อมค่ะกอไก่สระโอ อ่านว่ากอโอโก บอใบไม้สระโอ อ่านว่าบอโอโบ ถอถุงสระโอ อ่านว่าถอโอโถ ผอผึ้งสระโอ อ่านว่าผอโอโผ สอเสือสระโอ อ่านว่าสอโอโส หอหีบสระโอ อ่านว่าหอโอโห คอควายสระโอ อ่านว่าคอโอโค มอม้าสระโออ่านว่ามอโอโม ทีนี้เราจะไปเรียนรู้สระไอไม้มลายค่ะ เราจะนำพยัญชนะไปผสมกับสระไอไม้มลาย พร้อมนะคะ กอไก่สระไออ่านว่ากอไอไก่ บอใบไม้สระไออ่านว่าบอไอใบ ถอถุงสระไออ่านว่าถอไอไถ ผอผึ้งสระไออ่านว่าผอไอไผ สอเสือสระไออ่านว่าสอไอใส หอหีบสระไออ่านว่าหอไอไห คอควายสระไออ่านว่าคอไอไข่ มอม้าสระไออ่านว่ามอไอไม ต่อไป เราจะมาทำความรู้จักกับสระไอไม้ม้วนค่ะ สระไอไม้ม้วนก็ออกเสียงไอเหมือนกัน เราจะนำพยัญชนะ ไปผสมกับสระไอไม้ม้วน ซึ่งคุณครูเคยบอกแล้วว่าสระไอไม้ม้วนมีเพียงแค่ 20 คำ จะไม่สามารถมีได้ครบทุกคำ กอไก่ไม่มีนะคะ บอใบมีบอใบไม้ เริ่มค่ะ บอใบไม้สระไออ่านว่าบอไอใบ ทอถุงไม่มีความหมายค่ะ ผอพึ่งไม่มีความหมาย มีสอเสือนะคะ สอเสือสระไออ่านว่าสอไอใส นอกนั้นไม่ว่าจะเป็นหอหีบคอควายหรือมอม้า ผสมแล้วไม่มีความหมายจึง ไม่มีการนำไปผสมนะคะ ดังนั้นสระไอไม้ม้วนมีแค่2คำที่เรียนให้เห็นภาพวันนี้คือคำว่าใบกับคำว่าใสนะคะ เรามาดูต่อไปค่ะ คุณครูทบทวนในเรื่องของรูปวรรณยุกต์นะคะ รูปกับชื่อวรรณยุกต์ เด็กๆเห็นไหมคะ ที่ขีดลงมาขีดเดียว เราเรียกว่าไม้เอก อันนี้เราเรียกชื่อวรรณยุกต์ว่าไม้เอก อันนี้คือสิ่งที่รูปที่ตาเรามองเห็นและเรารู้จักเราเรียกมันว่าเป็นรูปนะคะ รูปคือสิ่งที่ตาเรามองเห็น ไม่ใช่เสียงนะคะ เราเรียกมันว่าไม้เอก ต่อไป วรรณยุกต์ที่เด็กๆเห็นข้างล่างอีกตัวหนึ่ง วันนี้เอามาแค่2วรรณยุกต์คือไม้เอกกับไม้โท ให้เด็กๆจำชื่อวรรณยุกต์นะคะ แล้วรู้จักรูปวรรณยุกต์มากขึ้น นะคะ เรียกว่าไม้เอก เรียกว่าไม้โท ไม้เอกเรียกว่าไม้เอก ไม้โทเรียกว่าไม้โท อีกเที่ยวหนึ่งค่ะให้เด็กๆชี้ตาม ชี้นะคะ ชี้ที่รูปวรรณยุกต์ ไม้เอกเรียกว่าไม้เอก ไม้โทเรียกว่าไม้โท ทีนี้เราไปดูสะกดคำกันนะคะ อาจจะยาวนานนิดนึงนะคะวันนี้ คุณครูจะฝากเรื่องสะกดคำ ไม่ยากค่ะ อ่านสะกดคำเหมือนที่เด็กๆเคยอ่านกับคุณครูทุกวันนะคะ คำแรกอ่านสะกดคำ ไก่แจ้ กอไอไก่ไม้เอกไก่ จอแอแจไม้โทแจ้ ไก่แจ้ ต่อไปค่ะ คำว่าไก่ เกิดจากพยัญชนะตัวกอไปผสมกับสระไอ และสระไอไม้มลายนะคะ และวรรณยุกต์เอก เราจะได้กอไอไก่ไม้เอกไก่ ต่อไป จอจานสระแอไม้โท จอแอแจไม้โทแจ้ อ่านรวมกันว่าไก่แจ้ ทีนี้เด็กๆจะอ่านยังไง ตามครูนะคะ กอไก่ สระไอ ไม้เอก กอไอไก่ไม้เอกไก่ จอจานสระแอไม้โท จอแอแจไม้โทแจ้ ไก่แจ้ คำต่อไปค่ะ ปู่ย่า ปออูปูไม้เอกปู่ ยออายาไม้เอกย่า ปู่ย่า ทีนี้ให้เด็กๆฝึกอ่านกันเลยนะคะ เรามาฝึกอ่านพร้อมๆกัน กอไอไก่ไม้เอกไก่ จอแอแจไม้โทแจ้ ไก่แจ้ หอแอแหไม้เอกแห่ ดออูดู แห่ดู ปออูปูไม้เอกปู่ ยออายาไม้เอกย่า ปู่ย่า ปออาปาไม้เอกป่า ผอไอไผไม้เอกไผ่ ป่าไผ่ สอไอใสไม้เอกใส ยออายา ใส่ยา บออาบาไม้โทบ้า บอไอใบไม้โทใบ้ บ้าใบ้ ชอไอชัยไม้โทใช้ ดออีดี ใช้ดี ปออีปี นออีนีไม้โทนี้ ปีนี้ ชออีชีไม้โทชี้ มออือมือ ชี้มือ ถออือถือ มอไอไมไม้โทไม้ ถือไม้ หอไอไหไม้โทให้ มออามา ให้มา ผออาผาไม้โทผ้า สออีสี ผ้าสี สออีสีไม้เอกสี่ หออาหาไม้โทห้า สี่ห้า สออาสา คออูคู สาคู ถออูถู ถอไอไถ ถูไถ เรามาอ่านเป็นคำอีกรอบค่ะ ไก่แจ้ แห่ดู ปู่ย่า ป่าไผ่ ใส่ยา บ้าใบ้ ใช้ดี ปีนี้ ชี้มือ ถือไม้ ให้มา ผ้าสี สี่ห้า สาคู ถูไถ อ่านไปแล้วนะคะ เรามาร้องเพลงกันให้สนุกสนานกันอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวไปนิดนึงนะคะ เด็กๆอ่านถึงแค่ตรงไหนแล้วค่อยมาอ่านต่อก็ได้ คุณครูไม่ว่าค่ะ หยุดไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เรามาดูเรื่องอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะ ก่อนที่คุณครูจะนำเด็กๆไปร้องเพลงกัน คุณครูอยากให้เด็กๆอ่านเนื้อเรื่อง อ่านเนื้อเพลงก่อนนะคะ แล้วค่อยไปร้องเพลงให้คล่อง อ่านคล่องร้องเล่นค่ะ ลากันไปโรงเรียน เด็กๆนำมือชี้ที่คำนะคะ ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารัก น่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน เดี๋ยวเราไปร้องเพลงกันนะคะ
ลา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 ผู้พาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลาลาลา
ลันลาลันลา
ภูผาเดินหน้า
ภูผาเดินหน้า
ช้างน้อยตามหลัง
ช้างน้อยตามหลัง
น่ารักน่าชัง
น่ารักน่าชัง
จะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลาลา
ลันลาลันลา
ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลาลาลา
ลันลาลันลา
ภูผาเดินหน้า
ขาเดินหน้า
ช้างน้อยตามหลัง
ช้างน้อยตามหลัง
น่ารักน่าชัง
น่ารักน่าชัง
จะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ลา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 
ลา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 
ลาลาลา
ลาลาลา
ลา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 
ลาลา
ลาลา
ลา